โปรโมชั่นในเดือนนี้ครับ เดือนกรกฎาคมปี 2565 ครับ เรามีแคมเปญไปหนักพี่ไม่กลัว หมดตัวพี่ก็ยอม <laughs> เอาง่ายครับ เราทำโปรโมชั่นกับสินค้า 2 ชนิดครับ ชนิดแรกคือ บูมคอลลาเจนพลัสครับ และอีกชนิดหนึ่งครับ รูมไฟเบอรี่ครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือเปิดบิล dealer สินค้าใดก็ได้ หรือรวมกันก็ได้ให้ครบ 525 ชิ้นครับ เมื่อคุณทำคุณสมบัตินี้แล้วสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มเติมนั่นก็คือกำไรต่อชิ้นอีกชิ้นละ 10 บาทครับ ตั้งแต่ชิ้นแรกที่ขายได้ครับในวันที่ 1 กรกฎาคม ไปถึงชิ้นสุดท้ายที่ขายได้ในวันที่ 31 ธันวาคมปี 2565 นั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาว่าในเดือนนี้ครับมีคนเปิดบิล dealer 100 คนนะและมีสินค้าขายได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมไปจนถึงสิ้นปีนะ 1 ล้านชิ้น ปกติขายได้เยอะกว่านั้นอีกเยอะเลย 1 ล้านชิ้นนี้ครับจะถูกคูณด้วย 10 บาท เพราะกำไรเพิ่มเติมอีกชิ้นละ 10 บาทถูกต้องไหมครับ เท่ากับเงิน 10 ล้านบาทครับ และ 10 ล้านบาทนี้จะถูกหารเท่ากันหมดครับด้วยความยุติธรรม นั่นก็คือ 100 คน สมมุติว่ามีคนเปิดบิล dealer 100 คน 10 ล้านบาทหาร 100 เท่ากับ 100,000 บาทครับ นี่แหละครับ 100,000 บาทคือกำไรส่วนเพิ่มเติมที่คุณจะได้รับ และถ้ามีคำถามว่าคุณจะได้รับกำไรส่วนนี้เมื่อไหร่คำตอบก็คือคุณจะได้รับวันที่ 5 มกราคม ปี 2566 หรือวันที่ 5 มกราคมปีหน้านั่นเอง สิทธิพิเศษในแคมเปญนี้ครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2565 มีเวลา 1 เดือนรีบเลยนะ
หมดตัวจริงแล้วนะ พูดโปรโมชั่นแหละจะมีกางเกงอยู่เลยพูดเสร็จกางเกงกูไปแล้ว